เอาอย่างนี้เอาเลย
ลืมแล้ว
เอาเอา
ซ้อมไง
เอา
บ่ได้เล่นโดนแล้ว
แม่เมื่อกี้ยังเพลวอยู่เลยพอมีกล้องมาแล้วติดขัดเลยนะเนี่ย
บ่สิจำได้ บ่ได้เล่นโดนแล้วเนาะสองสามปีแล้ว
เอาเอาเลยเอาเลย
อ่าเลย
ห้าสี่สามสองไป
โอ้โห แต่ยังไงเนี่ย
ท่านไหนทาย
บ่แม่นดอก ลองสายมันหน่อย มันเคลียร์ถือกัน
เออเอาบอกเอาฟังมาเรื่องเนาะ
ด้วยลืมแล้ว เอาเถอะอยากทายเถอะอยากอาย